ขอจูงมือพระเดชพระคุณท่าน มาฟังเรื่อง ลูกกลมๆให้หลายกว่าบานเตะ เฮ็ดดีมีอนาคต เฮ็ดทรยศ อนาคตหมดไป ในตอนที่แล้วแอดเองได้เสนอข้อมูลเกี่ยวกับทีมชาติเวียดนามที่สามารถญาดได้ที่สอง ซึ่งเป็นข้อมูลที่ผิดพลาดจากโตแอดเอง ซึ่งเวียดนามแม่นตกรอบชิงชนะเลิศ ส่วนผู้ใดฮองแชมป์นั่นก็คือประเทศอินโดนีเซีย และแชมป์นั่นก็คือประเทศไทย ส่วนทีมชาติเวียดนามแม่นตกรอบรองชนะเลิศ และบ่สามารถป้องกันแชมป์เก่าไว้ได้ ต่อกรณีดังกล่าว แอดเองก็บ่มีคำที่จะแก้โตใดๆ น้อมรับความผิดพลาดที่เกิดจากโตแอดเอง และขอขอบใจบรรดา เอฟ ซี ที่ส่งข่าวมาบอก แอดเองขอเข้าประเด็นกันเลย จากลูกบานหน่วยกลมๆ ที่เฮ็ดให้เฮา ฮู้จักหลายกว่าคำว่า เกมกีฬา ในยุคนี้แล้วถ้าเฮ็ดแท้ทำจริง โอกาสที่จะประสบผลสำเร็จแม่นมีสูง บ่ว่าจะอยู่ในสาขาวิชาอาชีพใด และบ่สนว่ารูปร่างบุคลิกภาพของเฮาจะเป็นแบบใด สำหรับมื้อนี้แอดขอนำเสนอบุคคลต้นแบบแห่งวงการบานเตะไทย หลังจากที่เขาพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์ซูซูกิคัพ ที่ประเทศสิงคโปร์ ล่าสุดก็มีข่าวสนั่นหวั่นไหว และผู้ชายคนนี้ บ่ได้สร้างแต่ชื่อเสียงให้กับประเทศไทย แต่เขากลายเป็นตำนานของนักเตะอาเซียน โดยเฉพาะคนที่มีรูปร่างน้อย เขาได้พิสูจน์ให้ชาวโลกและชาวอาซีเห็นว่า รูปร่างที่น้อยนั้นบ่แม่นอุปสรรคเลย ล่าสุดสโมสร Kawasaki frontalefc สร้างสถิติในการซื้อขายที่สะเทือนวงการเจลีก โดยการทุ่มเม็ดเงินจำนวนมหาศาลเพื่อซื้อโตชนาธิป สงกสิน กองหน้าแนวรุกทีมชาติไทย ซึ่งเป็นค่าโตที่ทุบสถิติของวงการบานเตะไทย จากที่เคยลิ้นในสโมสรคอนซาโดลา Saopaulofc ในฤดูกาลที่ผ่านมา ด้วยผลงานที่ต้องตาต้องใจกรรมการเฮ็ดให้ผู้บริหารสโมสร Kawasaki frontalefc ต้องยอมจกเงินที่เสื่องเมียไว้มาซื้อโตชนาธิป โดยมีค่าโตสูงถึง หกสิบสี่จุดแปด ล้านบาท และเซ็นสัญญา สาม ปี โดยมีค่าเหือออกในแต่ละปีประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดหก ล้านบาท และ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทต่อเดือน หกสิบพัน บาทต่อมื้อและ สองพันห้าร้อย บาทต่อชั่วโมง สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด บาทต่อนาทีผู้ที่หายใจเป็นเงินเป็นคำแท้ๆนอกจากนี้แล้วเจชนาธิปยังเป็นไอดอลขวัญใจชาวแฟนบานญี่ปุ่นและเป็นที่ฮักชื่นชมกับผลงานในการลิ่นกับฤดูกาลที่ผ่านมาล่าสุดเพื่อนฮักจอมแข่งมักเพชรลาวนั่นก็คือสุอภรณ์วงเจียงคำกองหน้าทีมชาติลาวและซุปเปอร์สตาร์อุดร เอฟซี ก็ร่วมแสดงความยินดีกับสหายเก่าเพราะเจกับสุอภรณ์เคยหลิ่นในทีมเยาวชน บี ซี เทโรศาสนาในรุ่นเดียวกันสุอภรณ์ได้เปิดใจและร่วมแสดงความยินดีกับเจที่สามารถเดินตามความฝันได้และเชื่อมั่นว่าเจจะนำเอาความสำเร็จมาสู่ Kawasaki frontalefc แน่นอนและมีบางช่วงบางตอนได้บอกว่าสู้เด้อเซียวตอนนี้โตบ่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ของทีมชาติไทยใดแต่โตคือสัญลักษณ์ของนักเตะอาเซียนไปแล้วโดยเฉพาะนักเตะที่มีหูพางหน่อยคือเฮานี่ก็เป็นมิตรภาพและเป็นสีสันที่สวยงามที่บอกถึงเพื่อนฮักในการแสดงความยินดีสุอภรณ์นั้นก็เป็นที่ฮักของประชาชนชาวไทยและเป็นขวัญใจตลอดกาลของอุดร เอฟซี จากเรื่องดีๆของวงการเตะบานไทยเฮามาสู่เรื่องดีๆกับวงการเตะบานลาวหลังจากที่สหพันธ์บานเตะลาวได้ปลดคู่ฝึกเก่าเซวไรออกจากตำแหน่งเฮดโค้ชและแต่งตั้งเชลไวคู่ฝึกชาวเยอรมันขึ้นแทนและล่าสุดเฮามีข่าวดีอย่างต่อเนื่องล่าสุดแถลงการณ์ของสหพันธ์บานเตะลาวในวันที่เจ็ดมังกรปีสองพันยี่สิบสองได้แจ้งว่าฟีฟ่าได้แจ้งต่อสหพันธ์บานเตะลาวประกาศแบนสี่สิบห้านักเตะลาวที่มีส่วนร่วมล่มบานห้ามเตะบานตลอดชีวิตนี่ถือว่าเป็นข่าวดีที่สุดเพราะถ้าเป็นความจริงถือว่าเป็นข่าวดีเพราะว่าทีมชาติลาวจะได้เปิดให้คนที่มีจรรยาบรรณที่อยากเฮ็ดเพื่อชาติแท้ๆก้าวเข้าสู่วงการเตะบานลาวเพราะในวงการทุกๆวงการจะบ่มีที่ยืนให้กับคนที่บ่ซื่อสัตย์ในตำแหน่งหน้าที่ของตนเองนี่ถือเป็นของขวัญปีใหม่อันสำคัญในการเริ่มต้นของวงการเตะบานลาวส่วนข่าวดีปิดท้ายนั่นก็คงบ่วิดหนุ่มเหนือหอมนักเตะลาวผู้มีหน้าทางดังคมคงจะหนีบ่พ้น หนุ่มคนนี้นั่นก็คือบิลลี่เกตแก้วผู้เป็นขวัญใจชาวลาว ซึ่งเจ้าโตบ่ได้ต่อสัญญากับต้นสังกัด ในปัจจุบันมีทีมสโมสรในไทยลีกติดต่อไปหา และล่าสุดก็ตกเป็นข่าว มีการเจรจาลับๆ และมีสายรายงานด่วนจากประเทศมาเลเซียว่าสโมสร Phahang fc ทีมในซูเปอร์ลีกสูงสุดของมาเลเซียกำลังพยายามอย่างหนักในการปิดดีลค่าโตกับบิลลี่กองหน้าทีมชาติลาววัย สามสิบเอ็ด ปี เพื่อเข้าร่วมท้าแข่งในฤดูกาลสิฮอดนี้ ส่วนแฟนบาน Phahang fc ต่างก็เชียร์สุดขีด ให้สามารถดึงบิลลี่มาร่วมในฤดูกาลนี้ให้ได้ ถือเป็นข่าวดีสุดๆ และค่าโตมาตรฐานของบิลลี่อยู่ที่ ห้าแสน เอโร หรือประมาณ แปดสิบ ล้านบาท ท้ายสุดพวกเฮา เอฟ ซี บิลลี่บ่ว่าเจ้าจะย้ายไปอยู่ทีมปะหัง หรือจะเลือกเมืองทองยูไนเต็ด เฮาก็เคารพการตัดสินใจของเจ้า บ่อนใดเจ้าสบายใจ บ่อนใดเจ้าเลือก เฮาก็ดีใจนำเจ้า ท้ายสุด เฮาจะเห็นได้ว่า ลูกบานกลมๆ สามารถให้ชีวิต สามารถให้ชื่อเสียง สามารถให้อาชีพ สามารถให้อนาคต ถ้าเฮ็ดดีไปดี แต่ถ้าบ่ซื่อสัตย์กับจรรยาบรรณ แม่นจะนำเอาความอัปยศและหมดอนาคตเช่นเดียวกัน เพราะทุกอาชีพล้วนแต่ต้องการความซื่อสัตย์ เฮ็ดดีมีอนาคต เฮ็ดทรยศอนาคตหมดไป นี่คือการตอบแทนจากลูกกลมๆที่ฮ้องว่าบาน หรือฟุตบอล หรือบอล ขอขอบใจที่ท่านติดตามแต่ต้นจนจบ ขอความสุขโชคดีจงเกิดแก่มิตรรายการทุกทุกท่าน สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดี